อย่างข้อ 6 ครับ sin A ลบ cos A เท่ากับ 0 นั่นก็แปลว่า sin A เท่ากับ cos A นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดที่มุม 45 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มุม A ต้องเท่ากับมุม 45 องศา นะมุม A ต้องเป็นมุม 45 องศา นั้น cos ของมุม A ก็เท่ากับ cos ของมุม 45 องศา นะครับ cos 45 ก็เป็นส่วนกลับของ tan 45 tan 45 มีค่าเท่ากับ 1 1 ส่วน 1 ก็เลยได้ 1